สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับของ เอ็น ดับเบิลยู พี รุ่น หกหกแปด ไอ พี เอ ไอ นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นภายนอกนะครับ เป็นกล้อง fix นะครับ หมุนไม่ได้นะครับอ่ารุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสเปคกล้องแล้ว body กล้องก่อนนะครับ body กล้องตรงนี้นะครับ จะเป็น body โลหะนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ส่วนเลนส์นะครับ เลนส์ความคมชัดของกล้องนะครับ จะอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะครับ รุ่นนี้มีไฟส่องสว่างให้สี่ดวงนะครับ แล้วก็อินฟราเรดสี่ดวงในหลอดเดียวกันนะครับ ส่วนสองดวงนี้นะครับ จะเป็นไฟแดงกับไฟน้ำเงินนะครับ จะเป็นไฟสัญญาณเตือนเวลาพูดนั่นเองนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องใส่ memory card นะครับ สามสิบสอง ที่เราแถมไปด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ จะมีไมค์ลำโพงในตัวสามารถสนทนาโต้ตอบผ่านแอปได้เลย เสานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาสัญญาณทั้งหมดสองต้นนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อนะครับ สามารถปรับหมุนได้นะครับ อ่า สายนะครับ สายของกล้องตรงนี้จะมีทั้งหมด สามเส้นนะครับ เส้นแรกตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ อาจจะมีฝาปิดไปให้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นสายต่อแลนนะครับ อ่า กล้องสามารถใช้ได้ทั้งแลนแล้วก็ Wi-Fi นะครับ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ จะเป็นสายเสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์แถมไปให้ด้วยนะครับ อ่า โอเค ต่อมานะครับ วิธีการเชื่อมต่อและการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เราต้องมีแอปนะครับ ก็คือแอป Kp wificam นะครับ แอปนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ พิมพ์หาแอปชื่อว่า Kp wificam นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับแอป Kp wificam ตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปบ้านสีเทาๆอย่างนี้นะครับ กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ เมื่อเข้าแอปนะครับ ก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ อ่า เมื่อโหลดแอปเสร็จแล้วนะครับ แล้วนำอะแดปเตอร์นะครับ มาเสียบที่สายกล้องได้เลยนะครับ เมื่อเสียบนะครับ จะมีไฟติดตรงนี้นะครับ สี่ดวงนะครับ ไฟ แอล อี ดี จากนั้นรอสักครู่นะครับ
เริ่มต้นอุปกรณ์ โปรดกำหนดค่า Wi-Fi ที เอส เก้าเปลี่ยนจากปกติ
เมื่อกล้องพูดจบแล้วนะครับ เข้ามาที่แอปนะครับ เราสามารถกดเพิ่มกล้องนะครับ มุมบนขวาที่เป็นรูปบวก หรือว่าเพิ่มกล้องตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เลือกวิธีการเพิ่มโดยการเพิ่มอุปกรณ์โดยการสแกนโค้ดคิวอาร์
โปรดกำหนดค่า Wi-Fi
นะครับ กดขั้นตอนถัดไปด้านล่างนะครับ กดขั้นตอนถัดไปสองครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ โปรดเลือกเครือข่าย Wi-Fi นะครับ เครือข่าย Wi-Fi นะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อ Wi-Fi เรานะครับ ที่เป็น สองจุดสี่ นะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับ ก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดขั้นตอนถัดไป
โปรดกำหนดค่า Wi-Fi
กด กำหนดนะครับ จะขึ้นโค้ดมานะครับ ให้เรานำไปสแกนหน้ากล้องได้เลยนะครับ ระยะห่างก็ประมาณหนึ่งฟุตแบบนี้นะครับ ลองขยับขึ้นลงนะครับ ถ้าสแกนไม่ได้ ถ้าสแกนได้จะมีเสียงติ้งดังที่กล้องนะครับ จากนั้นนะครับ รอกล้องเชื่อมต่อนะครับ
กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว
เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ ให้เรา ตั้งชื่อกล้องก็ได้นะครับ หรือ เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นที่แนะนำนะครับ ถ้าเราจะตั้งชื่อก็กดไปเลยนะครับ ตรงช่องว่างๆตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนภาษาตั้งชื่อตามต้องการได้เลยนะครับ กดเสร็จนะครับ จะมีขั้นตอนถัดไปตรงนี้ เลือกเป็นสำนักงานนะครับ ขั้นตอนถัดไป กำหนดนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กดขั้นตอนถัดไปนะครับ เลือกที่ตั้งเรียบร้อยสัญญาณนะครับ ขึ้นแรงให้กดเสร็จสมบูรณ์ไปได้เลยนะครับ ถ้าอ่อนก็ลองกดสัญญาณดูใหม่ก็ได้นะครับ แบบนี้เสร็จสมบูรณ์ ก็จะมีกล้อง ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ อ่าลองย้อนกลับไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เราตั้งชื่อไว้สำนักงานนะครับ กล้องออนไลน์ ผูกพันตรงนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ผูกมัดเรียบร้อย อ่าต่อไปนะครับ การตั้งค่านะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่านะครับ เวลาตรงนี้นะครับ ของกล้องนี่ก็คือเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ เมื่อเวลาการบันทึกนะครับ เราจะดูภาพไม่ตรงนะครับ อ่าให้เราออกไปก่อนนะครับ มาตั้งค่าเวลาตรงนี้นะครับ การตั้งค่า อ่าเลือกเป็นการตั้งค่าวิดีโอการ์ด ที เอฟ ตรงนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ จะมีสถานะบอกนะครับอ่าก็คือความจุเมมนะครับสามสิบสองก็จะเหลือประมาณยี่สิบเก้าตรงนี้นะครับ ความจุที่เหลือคือยี่สิบเก้านะครับ ตรงนี้เป็นการ format เมม นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคุณภาพนะครับ คุณภาพกดเข้าไปนะครับ จะมีความชัดกับ ทู เค เราก็เลือกเป็นสูงสุดไปเลยครับ ทู เค นะครับ ส่วนการบันทึกเสียงตรงนี้ก็คือสามารถปิดเปิดได้นะครับ ก็คือการบันทึกภาพโดยการบันทึกเสียงด้วย ถ้าเราไม่เอาเสียงเราก็แค่ปิดตรงนี้นะครับ ผมจะเปิดไว้นะครับ ส่วน สามอันล่างนะครับ ก็คือตัวเลือกการบันทึก อาร์ อี ซี การตรวจจับอัจฉริยะก็คือ จะบันทึกก็เมื่อมีคนผ่านหน้ากล้องนะครับ เขาก็จะบันทึกแค่ช่วงนั้น ส่วนทั้งวันนะครับ ก็จะบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กลางคืนกลางวันตลอดเวลาเลยนะครับ ส่วนกำหนดเองก็สามารถเลือกเป็นช่วงเวลาได้นะครับ ว่าจะบันทึกช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหนนะครับ ผมก็เลือกเป็นทั้งวันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับกำหนดด้านล่างนะครับ อ่า บันทึกการตั้งค่าเรียบร้อยจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ต่อไปตั้งเวลานะครับ อ่าตั้งเวลา กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ time zone อ่ะโทนเวลาเราไม่ต้องตั้งนะครับ เรามากด synchronize เวลาในโทรศัพท์ เวลาตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูที่กล้องนะครับ จากสี่โมงที่เราเห็นนะครับ ก็วันที่เวลาก็จะตรงกับมือถือให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าทีนี้เองนะครับ วิธีการเชื่อมต่อกล้องนะครับ อ่าทีนี้เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จนะครับ เราก็สามารถนำกล้องนะครับ ไปติดตั้งได้แล้วนะครับ อ่า ส่วนฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้นะครับ ผมจะแนะนำเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้โหมดแสงนะครับ โหมดแสงเมื่อเรากดเข้าไปจะมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ แสงอัตโนมัติก็คือกลางวันนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพสี ส่วนกลางคืนนะครับ กล้องเขาจะปรับเป็นภาพขาวดำนะครับ หรือว่าอินฟราเรดให้อัตโนมัตินะครับ อ่า อินฟราเรดติดก็จะสี่ดวงขึ้นสีแดงๆแบบนี้ ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นขาวดำนะครับ เมื่อมีแสงตอนเช้ามากพอนะครับ เขาก็จะกลับมาเป็นสีให้เลยอัตโนมัตินะครับ ส่วนโหมดแสงสีเต็มนะครับ เมื่อเรากดเปิดนะครับ ไฟ แอล อี ดี หน้ากล้องเขาก็จะเปิดให้นะครับ อ่า เราอันสุดท้ายนะครับ แสงสว่างเมื่อวัตถุเคลื่อนไหว อันนี้นะครับ กลางคืนนะครับ เขาจะเห็นเป็นภาพ กลางคืนจะเห็นเป็นภาพขาวดำนะครับ สีอินฟราเรดนะครับ แต่เมื่อมีคนผ่านนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็จะติดให้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วเขาก็จะกลับเป็นภาพสีอินฟราเรดนะครับ ขาวดำให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่คืนวิสัยอัตโนมัตินะครับ ก็คือแสงอัตโนมัติตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันการสนทนาโต้ตอบตรงนี้ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ สนทนาเราก็สามารถพูดคุยผ่านแอปกับกล้องได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เสียงไปดังที่กล้องนะครับ ให้เรากดสนทนาค้างไว้นะครับ ฮัลโหลครับ เสียงที่เราพูดนะครับ ก็จะไปดังที่กล้องนะครับ ก็จะมีไฟสัญญาณขึ้นให้แบบนี้นะครับ ถ้าเรานะครับอยากจะฟังเสียงคนที่กล้องพูดนะครับ ถ้าเราอยากฟังให้เราเปิดตรงนี้นะครับลำโพง เปิดไว้นะครับ เมื่อเราพูดนะครับ เสียงอ่ะจะส่งมาที่มือถือเรานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เราสามารถเปิดปิดแล้วฟังได้ตรงนี้เลยนะครับ สนทนากับลำโพงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นฟังก์ชันดูย้อนหลังนะครับ ดูย้อนหลัง เมื่อเราตั้งค่าแล้วบันทึกไปสักพักนึงนะครับ ก็จะมีไฟล์ที่เราเก็บดูย้อนหลังไว้ตรงนี้นะครับ อ่าคำว่าดูย้อนหลัง กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเวลาบอกนะครับ ช่วงเวลาเมื่อกดเข้าไปอีกจะมีไฟล์แยกออกมานะครับ ถ้าเราบันทึกไปสักพักนึงนะครับ จะมีไฟล์ลงมาให้นะครับ กดดู อ่า ตรงนี้ครับก็จะเป็นไฟล์ที่ย้อนหลัง
เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ ให้เราตั้งชื่อกล้องก็ได้นะครับ
อ่าตรงนี้นะครับเลือกดูได้นะครับ อ่า เมื่อเราต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์นี้เก็บไว้นะครับ ให้เรากดลูกศรตรงนี้นะครับ ด้านหลัง อ่า เขาจะขึ้นมากำลังดาวน์โหลด อ่า แบบนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ เขาก็จะไปเก็บอยู่ที่แกลเลอรี่ของเครื่องเรานะครับ อ่า ลงมือถือให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่า โอเคครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อและการใช้งานฟังก์ชันนะครับ ต่างๆของรุ่น หกหกแปด ไอ พี เอ ไอ รุ่นนี้นะครับ ความคมชัด สี่ ล้านนะครับ ถ้า ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ